เอมิลี่ วัตสัน ทอม วิกกินสัน สองนักแสดงผู้เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงสองรางวัลออสการ์ แท็กทีมสร้างความประทับใจ ใน Little Boy มหัศจรรย์ พลังฝันบันลือโลก มงคลเมเจอร์ เตรียมนำภาพยนตร์แฟนตาซีครอบครัว Little Boy เจ้าของรางวัลภาพยนตร์แฟนตาซียอดเยี่ยม จากเทศกาลแพนแปซิฟิกฟิล์มเข้าฉายในไทย สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนังได้สองนักแสดงผู้เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงสองรางวัลออสการ์ เอมิลี่ วัตสัน จาก Hilary and Jackie and Breaking the Waves และทอม วิกกินสัน จาก Michael Clayton และ In the Bedroom มารับบทนำร่วมกับเจคอบ ซาวติ วัย สิบเอ็ด ปี ผู้ได้รับการคัดเลือกให้มารับบทนำใน Little Boy จากการคัดเลือกเด็กเกือบพันคน ในตอนออดิชั่นนั้น ซาวติอายุ เก้า ขวบ และเขาต้องไปออดิชั่นถึง เก้า ครั้งด้วยกัน กว่าจะคว้าบทมาครองได้สำเร็จ ภาพยนตร์เป็นผลงานกำกับของ Alejandro Monteverde ผู้กำกับชาวเม็กซิกัน ที่เคยโด่งดังมาจากหนังขวัญใจผู้ชมเรื่องเบลล่าในปี สองพันหก มอนเตเวเดเล่าว่าเขาเขียนบทหนังเรื่องนี้เพราะอยากทำหนังครอบครัวที่เด็กดูได้ และผู้ใหญ่ก็ดูสนุก หนังจึงมีส่วนผสมของแฟนตาซีแบบผู้ใหญ่ และมุมมองใสๆแบบเด็ก หนังเล่าเรื่องเพพเพอร์ฟินบัสบี้ที่เกิดมาตัวเล็กมากๆ จนใครต่อใครในเมืองก็บอกว่าเด็กน้อยเกิดมาเป็นคนแคระแต่พ่อของเขาไม่เชื่อแบบนั้น พ่อเรียกเพพเพอร์ว่า Little Boy Little Boy มหัศจรรย์ พลังฝันบันลือโลก สิบแปด กุมภาพันธ์นี้หัวใจที่ยิ่งใหญ่จะทำฝันของคุณให้เป็นจริง